สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยจะสามน้อยจะแยกน้อยแยกรอบจะน้อยรอบปกติเนาะน้อยพิเศษน้อยปกติจะตามด้วยน้อย วี ไอ พี จะแนวทางของวันพุธวันที่เก้าเดือนวันที่วันที่สามเดือนเก้าจ้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเดือนกันยาจ้า อ่านตัวเลขนี่อ่านตัวกลางมาตัวหนาอ่านตัวหนาก็สิไปตัวท้ายจ้ะ ตาลายค่ะพี่น้องจ้าคำนวณแนวทางหลายจ้ะ สำหรับผลจากผลคนที่สอง สำหรับน้อยรอบพิเศษแนวทางของเฮาให้เด่น สองกับแปด สำหรับผลบน เก้าแปดหนึ่งล่างศูนย์หนึ่ง หนึ่งบนหนึ่งล่างสำหรับแปดหนึ่งก็ถือว่าเขาตรงๆเนาะเน้นพิษโตจะสองน้อยนี่แปดโซนจะแปดหนึ่งเน้นอยู่น้อยนี่มาออกน้อยนี่จ้ะฮะแปดหนึ่งถือว่ามาให้แบบตรงๆเนาะเน้นพิษโตเด้อจ้า หนึ่งบนหนึ่งล่างกันเลยทีเดียวแปดหนึ่งศูนย์หนึ่ง เด่นแปดของเฮามาจ้า สำหรับน้อยรอบปกติให้เด่นแปดกับสามพ้นจ้าศูนย์เจ็ดเก้าล่างหกแปดหกแปดจับคู่พลาดไปจากแปดเก้ากับหัวมาหกแปดเนาะเบิ่งแปดโซนมาแปดอีกเด้อจ้าแปดมาได้อีกแปดโซนอ่ะแต่จับคู่พลาดไปเนาะเด่นแปดของเฮามาจะรอบปกติล่างจ้า น้อยรอบ วี ไอ พี ให้เด่นเจ็ดกับสามผลศูนย์หนึ่งห้าล่างสองแปดโอ้สองแปดมาโผล่น้อยนี่เนาะ อ่าสำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้ เด่นมาสองน้อยจะจับคู่ข่าวน้อยรอบพิเศษจ้า รอบแรก อ่าสำหรับมื้อนี้ตามต่อจ้าสำหรับเนี่ยอ่าฮานอยมัดรวมของเฮาเมื่อวานกับปังอยู่เนาะมัดรวมของเฮาจ้า สำหรับฮานอยลงให้สองสูตรจะมัดรวมกับแยกน้อยเนาะถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดถ้าเกิดว่าบ่มักแยกน้อยก็มีมัดรวมให้รับชมจ้ะหรือว่าถ้าบ่มักมัดรวมก็มีแยกน้อยให้รับชมอย่าลงให้สองสูตรก็สามารถเปรียบเทียบกันเบิ่งได้เนาะหรือว่า มักสูตรใดก็ตามสูตรนั่นจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะมีตัวมักตัวชอบก็ค่อยตามเนาะจ้ะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้จ้า แนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเนาะก่อนสินำไปเป็นแนวทางการวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้รุ่นต่อน้อยพิเศษให้เด่นศูนย์กับแปด จับคู่ศูนย์พิเศษ หนึ่งศูนย์สอง สำหรับเด่นแปด เก้า น้อยรอบปกติให้เด่นเก้ากับ เจ็ด จับคู่เก้า เก้าศูนย์สิเป็นตามาบ่พี่น้องมักเก้าศูนย์อยู่เด้อมื้อเนี่ย เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม สำหรับเจ็ดเจ็ดแปด รอบสุดท้ายให้เด่นหากับหนึ่ง หนึ่งสามหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก น้อย วี ไอ พี จะสำหรับตัวเน้นเด่นหนึ่งเน้นหนึ่งสี่หนึ่งสาม เด่นหาเน้นหาเก้าหาแปด อ้าว จก็คือเขียนผิดโอ้ว่าสิเอาหาศูนย์หาศูนย์หา หาหนึ่งหาหาเจ็ดหาแปดหาเก้าหาศูนย์จะมาเอาหาหกเลขพี่น้อง โอ้ยเนาะเอาหาแปดจ้ะหาเก้า สำหรับเด่น เจ็ดรอบปกติเน้นเจ็ดเก้ากับ เจ็ดศูนย์ เด่นเก้าเน้นเก้าศูนย์ เก้าสาม แปดศูนย์ แปดหนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ สำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้ตามนี่เลยจ้ะมื้อนี้คอยมาปังๆละกันเนาะสำหรับแนวทางของเฮาจะขอให้ปังๆทุกๆแนวทางละกันจ้ะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า